นิยมเล่นตักหมด เป็นที่ใจเห็นพระเยอะดีใจ เราก็ติดโควิดการปฏิบัติอบรมนี้ห่างหายไป2 ปีโยม นะพระนี่ทั้งสองอำเภอ50 กว่าวัดด้วยกัน นะ ในห้อยเรียนพุทธมณฑล
50 กว่าวัดนะครับท่านผู้ชม
100 กว่ารูป นะก็เป็นบุญใหญ่เรียกเป็นสังฆทานที่เป็นบุญใหญ่โยม
โอ้สาธุสาธุ
การใส่บาตรนี่เป็นสังฆทานโดยที่ไม่ต้องกล่าวนะ เพราะเราใส่บาตรไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใดเราใส่ขอให้เป็นพระเราใส่ครบองค์สงฆ์ สี่รูปขึ้นไปนี่เป็นสงฆ์ใหญ่ เรียกสงฆ์หมู่ใหญ่โยมเป็นร้อย บุญยิ่งใหญ่วันนี้โยม นะไม่ต้องกล่าวคำถวายแล้วแต่เราถวายเป็นสังฆทานโดยแท้ นี่เรียกสังฆทานโดยแท้เลยโยม นะเป็นสังฆทานแท้ๆนะไม่ต้องกล่าวถูกกล่าวผิดก็หรอกแต่โยมทำบุญถูก เขาเรียกว่าถูกเนื้อนาบุญ ทำบุญโดยตรงเลยเรียกทำกับพระสงฆ์คณะสงฆ์ใหญ่โดยตรง นะนี่เป็นบุญสังฆทานโดยแท้ นะบางทีเราไป กล่าวกันบางทีถูกผิดบ้างไม่รู้อย่างเงี้ยเอ๊ะฉันจะได้ถวายสังฆทานถูกหรือเปล่าจริงแล้วไม่จำเป็นเลย พระสี่รูปขึ้นไปเราถวายอาหารที่ไม่เจาะจงสี่รูปขึ้นไปเป็นสังฆทานแล้ว อย่างเงี้ย สี่รูปขึ้นไปเราไม่เจาะจง ไม่ใช่พระหลวงพ่อเราไม่ใช่หลวงพี่เราเนี้ยเห็นพระเราก็ถวายอันนี้ไม่เป็นสังฆทานโดยแท้ และญาติโยมวันนี้วันสุดท้าย ของการอบรมวันนวกะอำเภอมเหสีอำเภอพุทธมณฑลปี พุทธศักราช2565วันสุดท้ายพอดีวันนี้วันที่ 22นะเราอบรมแต่ที่20 21 22 3 วัน นะ3 วัน ก็วันนี้วันสุดท้ายก็ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจโยมชื่นใจเห็นโยมมากันหลายคณะ หลาย ครอบครัวเห็นแล้วชื่นใจมากแล้วก็ตั้งใจกันใส่บาตรกันทุกครอบครัว แต่พอดีเรื่องคำนวณผิดไปนิด บ้านเราเยอะโยมใส่บาตรกันใส่หนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีอย่างเงี้ยหมดขันก่อน เลยไม่ครบแต่อย่างน้อยก็10 กว่ารูปอยู่ ได้10 กว่ารูปก็ถือว่าได้องค์สงฆ์แล้ว แล้วอาหารที่โยมเตรียมมานี่ถือว่าพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้6 ขัน เป็นสังฆทานโดยแท้โยมนะบางทีเอ๊ะไม่มีการกล่าวถวายสังฆทานแล้วจะไปถวายสังฆทานไม่เป็นอยู่นี่ไม่เป็นอย่างแท้จริง